การที่เรามีสติกับความรู้สึกคือการระลึกในความรู้สึกเนี่ยว่าเป็นหลักในฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดี นะเป็นการปฏิบัติอยู่เนืองๆมันก็มีจากหยาบไปสู่ละเอียด บางครั้งก็อยู่กายนอกบ้างที่ก็กายในบ้างเวทนานอกบ้างเวทนาในบ้างจิตนอกบ้างจิตในบ้างธรรมนอกบ้างธรรมในบ้างบางทีก็ซ้อนกันระหว่างกายนอกกายในเวทนานอกเวทนาในจิตนอกจิตในธรรมนอกธรรมในอะไร บางทีก็มีเหตุการณ์ทั้งเลวบางทีก็ประณีตบางทีก็ดีบางทีก็ชั่ว แต่เป็นนิมิตหน่อยก็เป็นดวงดำดวงขาวเดี๋ยวบางทีก็หลุดบ้างอะไรบ้างเห็นทุกข์กับความดับทุกข์ เป็นการที่ข้าพเจ้าปฏิบัติมาให้เมืองก็ปฏิบัติก็มีสติสมาธิเนี่ยก็เข้าถึงอัตตาแล้วก็สลายไปด้วยสัมมัญญะ เราเอาสัมมัญญะที่เกาะที่พึ่งไม่ใช่สลายไปแล้วมันก็หมดไปแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้าเรามีสติสัมมัญญะอยู่ถึงไอ้อัตตาเนี่ยเราจะสลาย ปล่อยวางส่งคืนในส่วนดีก็ตาม ไอ้ชั่วเนี่ยไม่พยายามไม่ไปทำอ่ะพยายามทำแต่สิ่งที่ดีให้สิ่งที่ดีๆกับคนอื่นเขาให้ทำเป็นทานเนี่ยนะ ความเฉยความสงบที่เรา สติของเราที่จะทำให้เกิดสมาธิมาทั้งคืนเนี่ย เราก็ระบายออกไป ระบายออกไปมันก็หมดไป หมดไปแล้วก็ต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่ากระดูกแกร่งไงมันปฏิบัติมามากมันก็เลย รู้ช่องทางแล้วก็มีความมั่นใจมั่นคง นะไม่โลเลไม่เหลวไหล รู้จักทางไปแล้วรู้จักที่สุดเรารู้จัก เริ่มต้นเรารู้จักการเดินทางระหว่างกลางเรารู้จักบั้นปลายแล้วที่สุด เพราะฉะนั้นก็ไม่กลัวที่จะพายเรือกลับไปกลับมาเนี่ยเพราะรู้จักช่องทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ย่อมหมดเป็นธรรมดาและเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ ทำอย่างนั้นเนืองๆแต่บางทีเนี่ยถ้าเราไปยึดตัวตนเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความแก่ความเจ็บความตายตามอัตภาพที่มันเป็นอยู่ แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับความรู้สึกอยู่ที่ตัวตนเนี่ยอย่างเดินเนี่ยข้าพเจ้าเดินจาก ในวัดเข้ามาที่กุฏิตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเราเดินด้วยสติสัมปชัญญะไม่ได้ใส่รองเท้านะกำหนดสัมปชัญญะเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยได้เดินจงกรม แล้วมันจะค่อยๆละปล่อยละปล่อยวางไอ้ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความแก่ความชราหรือ อาการที่มันดึก นะมันจะตัดเลยความรู้สึกมันจะไปตัดทำให้อยู่สติสัมปชัญญะอยู่กับตัวทำให้เต็มอยู่ที่ตัว มันไม่ได้อยู่กันการไปถึงกุฏการไปถึงกุฏเนี่ย การจากเดินจากในวัดไปถึงกุฏิเนี่ยมันเป็นระยะทางที่มันน่าเหน็ดเหนื่อยมันเป็นโลกียะ และการมีสติสัมปชัญญะที่ปัจจุบันอารมณ์ในขณะที่เรายกเสือกไปวางลงกำหนดความรู้สึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยความรู้สึกมันไปขับไล่ไอ้สิ่งเหล่านี้ ทำให้เห็นเป็นปัจจุบันอารมณ์ที่ปกติ ดีที่อีกที่เราเดินเราได้ออกเดินจงกรมแล้วก็สติสมาธิเราก็แกร่งขึ้นก็จะมาถึงกุฏิเนี่ยเราก็ได้ไปหลายก้าวเลยประมาณครึ่งโลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเรียกว่ามีความเพียรบากบั่นมั่นคงอยู่เป็นนิจไม่ว่าเราจะให้เขา มันหมดไปไปตามสภาพแต่เราก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ตัวเนี่ย หรือในระหว่างที่มันคงตัวอยู่สมาธิสติสมาธิมันดีเราก็ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ พอเราให้ไปมันหมดไปแล้วสติสัมปชัญญะเราเดินใช้สติสัมปชัญญะไง ถ้าเราไปยึดอัตตาแล้วเราก็เข้าพอเราให้ไปมันก็เหมือนกับเราเงินหมดแหละเนี่ยเพราะเรามีเรา แต่ถ้าเราเก็บเงินมามันก็เหมือนกับเรามีเงินมาก แต่ถ้าเราใช้เรามีสติกับสัมปชัญญะเปลี่ยนความคิดใหม่ สติเน้นไปทางสัมปชัญญะปุ๊บเวลาเงินมันหมดไปเราก็มีสติสัมปชัญญะ มันไม่มีอะไรที่ได้เพราะมันมีเงินได้มันก็หมดได้ ถึงเรามีจะรวยล้นฟ้าเราตายไปเนี่ยไอ้เงินเราก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีแหละ แต่ตัวสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์มันพาเราไปนิพพานได้ ตัวเนี้ย นะบุญนะ พาไปสวรรค์ได้บาปไปนรพาไปนรกได้กายตายไปแล้วเนี่ย แต่ไอ้บุญบาปมันพาไปนรกสวรรค์ ฌานสมาธิเนี่ยมันพาไปเป็นรูปพรหมอรูปพรหมได้ แต่สติสัมปชัญญะพาไปนิพพานได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เราก็คิดดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องภายนอกมันมีได้หมดได้ ทำให้เห็นเนี่ยเมื่อเรามีเงินเราให้เงินเข้าไปมันก็หมดเราไปเล่าให้เขาฟังเรามีเงินเราถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวญาติพี่น้องก็มากันเยอะ เพื่อนฝูงก็มากันเยอะอยาก ได้รับส่วนแบ่งหรือได้รับความเมตตาจากเราถ้าเราให้เข้าไปเราก็หมด เพราะเราเข้าไปยึดในสิ่งเหล่านั้นโลกนะมันมีลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์ มีได้ก็มีหมดมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็มีดับไป แต่การมีสติสัมปชัญญะเนี่ยถึงร่างกายของเราจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสติสัมปชัญญะที่เรา